เราไม่ต้องใช้กุญแจสตาร์ทก็ได้ สามารถป้อน PIN code ไปก็สตาร์ทรถไปได้เลย สวัสดีครับ ที่นี่ร้านดีเจริญยนต์นะครับ ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์มือ 2 วันนี้ผมมีรถมานำเสนอนะครับ คือเจ้าคันนี้ Ducati Diavel 1,200นะครับ วันนี้ขออนุญาตเปลี่ยนมุมหน่อยพอดีมุมข้างในตอนนี้รถผมจอดข้างในแบบแน่นเอียดมาก ในร้านตอนนี้จอดรถอยู่ประมาณ100กว่าคันได้นะครับ เลยต้อง ใช้รีวิวมุมรีวิวข้างนอกแทนแล้วกันเพราะข้างในมันฟิตเปี้ยเลยนะมุมที่ผมถ่ายรูปประจำก็ตอนนี้รถจอดเต็มแล้วนะครับ วันนี้ผมพามาดูเจ้าคันนี้เป็น Ducati Diavel นะครับ เครื่องยนต์พื้นฐาน 1,200 cc 2 สูบ L-Twin สไตล์ Ducati นะครับ ใช้เครื่องยนต์บล็อก Testastretta 11 องศา ไอ้เจ้า Testastretta 11 องศานี่คือ ชื่อของเครื่องบล็อกนี้นะครับ ซึ่งจะอยู่ใน Monster 821 Multistrada ตัวแรก หรือในหลาย ๆ รุ่นที่เป็นตัว Desmo 4 Valve นะครับ ข้อดีของเครื่องตัวนี้คือเขาบอกเลยว่าการ service โดยปกติถ้า Desmo Duel ของพวก 795 796 797 หรือ Scrambler เนี่ย จะต้องไป Desmo Service ทุก 12,000 โล แต่ใน Testastretta องศา 11 service ใหญ่ทุก 30,000 โลนะครับ ซึ่งง่าย ๆ คือถ้าไม่นับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแทบไม่ต้องเข้าศูนย์เลยนะครับ แต่จริงๆโอเค ถ้าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็เปลี่ยนที่ศูนย์ก็ได้ เดี๋ยวนี้ที่ศูนย์ก็ไม่แพงแล้วนะครับไดเวลผมไปเปลี่ยนล่าสุด 1,900 2,000อ่ะง่ายๆทอน10 บาทนะครับ ถูกมากเดี๋ยวนี้ service ศูนย์นะไดเวลนะครับ ตัวนี้เป็นตัวโฉมแรกหรือโฉมไฟกลมนะครับ ที่เขาเรียกกัน โดยปกติไดเวลเราจะเห็นรุ่นเยอะมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นตัว Dark ตัว Black ตัวคาร์บอนแม้กระทั่งคาร์บอนเองยังแบ่งเป็น carbon red carbon white อะไรเต็มไปหมดนะครับ แต่นะตัวเนี้ยหลายท่านจะงงว่า เอ๊ะทำไมสีมันแปลกๆ โดยปกติถ้าเป็นโฉมไฟกลมจะมีแต่ตัว Black นะครับคำว่าตัว Black อะไรจะเป็นสีดำเงา แต่สังเกตตัวนี้คืออะไรนะครับ เป็นตัวสุดท้ายตัวพิเศษนะครับ เป็นตัว Dark ซึ่งจริงตัว Dark เนี่ยหรือสีดำด้านเนี่ยเราจะเห็นอยู่ในตัวหน้า facelift บ่อยๆนะครับณไฟกลมจะมีเฉพาะล็อตสุดท้ายก่อนจะเปลี่ยนเป็น facelift นะครับ ซึ่งตัวนี้คือรถล็อตสุดท้ายของไฟกลมเอาก็ว่าง่ายครับ คันนี้พื้นฐานนะครับ เดิมๆเหมือนจะไม่มีอะไรแต่งมากก็จริงๆรถเดิมๆมันก็สวยแล้วนะครับ ท่อมาเป็นท่อบาซูก้าอันใหญ่ออกข้างขวาข้างเดียวนะครับ ของแต่งเล็กๆน้อยๆมีกันล้มนะครับกันล้มข้าง RNG นะครับ แล้วก็กันล้มที่ดุมหน้า RNG เช่นกัน มาดูในฝั่งนี้นะครับ จะมีกันล้ม RNG เหมือนฝั่งนู้นเช่นกัน แต่ที่เพิ่มเติมมาเห็นแดงๆไหมครับ เป็นชุดแต่งของ Ducabike นะครับ กับ CNC Racing อย่างตัวนี้คือเป็นการ์ดบังของตัวปั๊มน้ำนะครับ ตัวปั๊มน้ำจะอยู่ตรงนี้คือ ตัว Ducabike ตัวนี้ตัวหมุนข้อเหวี่ยง CNC นะครับ ปั๊มคลัตช์ CNC Racing ซึ่งตัวนี้ปั๊มคลัตช์ข้อดีก็คือมันจะกำคลัตช์แล้วมันจะนุ่มขึ้น นุ่มกว่าปั๊มเดิมนะครับ นอกนั้น แทบจะเรียกว่าเดิมเลยดีกว่า แต่ Diavel อย่างที่ได้แจ้งไปสวยเดิมๆแล้ว หลายคนจะมีคำถามนะว่าโอ้โหคันมันใหญ่งี้หนักมากไหมขี่ยากมากไหมนะครับ น้ำหนักไดเวลเนี่ยเจ้าคันข้างหน้าเนี่ยถ้าน้ำหนักไม่รวมของเหลวอยู่ที่210กิโลกรัมนะครับ แต่ถ้ารวมของเหลวของเหลวในที่นี้คืออะไรน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกแล้วก็น้ำมัน 90% ของเต็มถังเกือบเต็มถังง่ายๆจะอยู่ประมาณ239โลนะครับถามว่ามันหนักมากไหมถ้าเทียบกับรุ่นอื่นอาจจะหนักนะครับแต่เทียบกับคัน2ด้วยกันอาจจะไม่หนักแต่เวลาจริงๆขี่ไดเวลเป็นรถที่ balance ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับทำให้ขี่แล้วรู้สึกว่ามันไม่หนักเหมือนน้ำหนักที่มันในสเปคที่มันเขียนอยู่ในกระดาษนะครับ เราสามารถตั้งตรงด้วยมือเดียวเลยนะเพราะว่าการวาง balance มันค่อนข้างดีมากๆเห็นนะครับ นี่ผมดึงด้วยมือเดียวเลยนะและการวาง balance ของรถถ้าเรารู้น้ำหนัก รถมัน balance ค่อนข้างดีนะครับ นี่ผมจับแค่ชิวหน้าเห็นนะครับมือซ้ายจับแค่ชิวหน้าไม่มีขาตั้งใดๆทั้งสิ้นนะครับซึ่งถามว่ามันหนักมากไหมเนี่ยจับด้วย2นิ้วนะครับเลยไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักมากเท่าไหร่ เพราะว่าการวาง balance มันทำมาได้ค่อนข้างดีนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ชอบในไดเวลมากๆเลยนะครับคือมันไม่ค่อยสูง ผม168นะครับสังเกตว่าส้นเท้าถึงพื้นทั้งสองข้างนะครับเห็นไหมครับโดยที่เราไม่ต้องสไลด์ก้นเลย แต่ว่า168เนี่ยผมส่วนสูงมาตรฐานเอเชีย ส้นลงพื้นสองข้างนะครับค่อนข้างขับสบายแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าหนักมาก รถมันหนักแต่การวาง balance มันทำได้ค่อนข้างดีครับอย่างที่ได้แจ้งไป ตัวนี้นะครับมาไล่กันที่ของติดรถนะครับของติดรถในสไตล์ 1,200 ของดูคาติค่อนข้างจะใส่ของดีอยู่แล้วนะไล่ตั้งแต่ชุดหน้าเลยนะครับปั๊มหน้าเป็นปั๊ม M4 นะครับ Brembo M4 ซึ่งชุดนี้เห็นอยู่ในหลายรุ่นที่เป็นรถตัวแพงในรถยุโรปรถอิตาลีนะครับจะใช้ปั๊มหน้าคู่นี้มาพร้อมกับโช้คหน้าของ Marzocchi นะครับ ตัวนี้เป็นแกนกระบอกคาร์บอนหรือว่าเป็นแกนดำด้วยนะครับ ไซส์มันจะค่อนข้างหนากว่าตัว 821 หรือเทียบกับตัวอื่นนะครับตัวแกนจะค่อนข้างใหญ่ สามารถปรับ preload กับ tension ได้ที่ตรงนี้นะครับทั้งสองฝั่งเลยทั้งหัวโช้คทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แล้วก็เอกลักษณ์ของ Diavel นะครับ ล้อหลังจะเป็น swing arm เดี่ยวและโชว์ล้อโตนะครับสังเกตว่าเอกลักษณ์ของ Diavel คือล้อมันไม่รู้จะใหญ่ไปไหนนะครับล้อหลังหลายคนจะแบบโอ้ยกลัวแล้วเหมือนจะขับยากนะครับจริงๆล้อเงี้ยผมว่าขับจริงวิ่งต่างจังหวัดขับดีเลยแหละ แล้วการดีไซน์หลายคนจะถามคำถามที่ผมเจอบ่อยใน Diavel นะครับว่าเอ๊ะมันซ้อนได้ไหม เห็นฝาครอบนี่นะครับจริงๆเราต้องยกเบาะขึ้นมาพอเรายกเบาะขึ้นมานะขันน็อต2ตัวด้านใต้เนี่ยนะครับเราจะสามารถแกะออกแล้วมันจะเป็นเบาะแล้วบอกอ้าวแล้วพักเท้าอยู่ไหนล่ะไม่เห็นมีพักเท้าเลย ดีไซน์มันเฟี้ยวตรงนี้ครับ นี่เห็นนะพักเท้าอยู่ตรงนี้นะครับของคนซ้อน ซึ่งนั่งสบายนะเบาะหลังมันค่อนข้างใหญ่เลยแหละ นะแม้กระทั่งคนขับเนี่ยเห็นไหมครับเบาะมันจะช้อนตูด ขึ้นมารองรับตรงข้างหลังเรานะครับบางทีเราวิ่งทางไกลอ่ะถ้าเหมือนจะแอบพิงได้นิดหน่อย ความไฮเทคของ Ducati Diavel นะครับ คือเป็นกุญแจ Keyless Go นะครับ กุญแจนะครับจริงๆเราไม่ต้องวางขนาดนี้นะครับแค่ใส่ไว้ในกระเป๋าก็ได้ แล้วเราก็สามารถกดตรงนี้ได้เลย เห็นไหมครับมันสตาร์ทได้เลยโดยที่ไม่ต้องกุญแจขันนะครับผมขอเก็บแล้วกันเพราะมันเกะกะ หน้าจอจะเป็นจอ 2 ชั้นนะครับ ข้างบนจะเป็นดิจิตอลขาวดำนะครับ ส่วนข้างล่างจะเป็น LCD สี เดี๋ยวสตาร์ทเลยแล้วกัน คันนี้วิ่ง 3,444 โลนะครับณวันนี้ที่ผมถ่ายอยู่ หน้าปัดค่อนข้างจะบอกพร้อมนะครับ มีทุกอย่างยกเว้นระดับเกจน้ำมัน ถามว่าหลายท่านบอกอ้าวแล้วน้ำมันหมดมันจะโชว์ตรงไหน จะโชว์ที่ตำแหน่งนี้นะครับ มันจะโชว์ต่อเมื่อคล้ายๆสไตล์พวกรถสปอร์ตครับ คือจะโชว์ต่อเมื่อว่าใกล้หมดคือถัง reserve นะครับ นอกนั้นก็คือทั่วไปตัวซ้ายขวาสุดนี่ก็คือไฟเรื่องไฟเลี้ยวปกตินะครับ ไฟเลี้ยวแล้วก็ตัวนี้เป็น ABS นะครับ ออกตัวเงื่อนไขล้อสองล้อหน้าและล้อหลังหมุนเท่ากันก็จะดับ อันนี้ไฟ engine นะครับ เหมือนรถปกติถ้ามีปัญหาไฟจะโชว์ อันนี้ไฟเกจแรงดันน้ำมันเครื่องนะ ตอนนี้สตาร์ทอยู่มันจะไม่โชว์ แต่ถ้าระดับเครื่องแรงดันตกไฟจะโชว์ทันทีเห็นไหมครับ อันนี้เขาเตือนแนะนำนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดระหว่างที่เราสตาร์ทอยู่ แล้วไฟนี้โชว์ ให้สันนิษฐานเลยว่าน้ำมันเครื่องขาดห้ามฝืนขี่เด็ดขาดนะครับ มีสิทธิ์ชาร์ปละลายได้ ตัวนี้คือไฟสูง อันนี้นะครับ ไฟสูงก็ปรับที่ประกับฝั่งนี้ ประกับทั่วไปเรียบๆง่ายๆครับ อันนี้แต่ไฟเลี้ยวใช่ไหมครับ ตัวนี้เป็นโหมดของเรื่องของฟังก์ชันนะปุ่มนี้นะครับ เป็นปุ่มเรื่องการกดโหมด พอเรากดไปทีนึงปุ๊บ กดปุ๊บ มันจะมีให้เลือกโหมดเห็นไหมครับ จะมีโหมดสปอร์ต มี touring มี urban นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยแรงม้าจะต่างกันไปเรื่อยๆ แรงสปอร์ตจะแรงม้าสูงสุด สไตล์ดูคาตินะครับ เวลาเราจะเลือกโหมดไหนให้กดปุ่มนี้ค้าง ถ้าเราดูเห็นไหมครับ ตอนเนี้ย engine เนี่ยมันจะเป็นที่ high high นี่คือมาแรงม้ามาเต็มคือ 152 แรงม้าเต็มเลยนะครับ โหมดสปอร์ตแล้วก็ DTC อยู่ระดับหนึ่ง ซึ่ง DTC นี่คือ traction control จะอยู่ความ sensitive อยู่ระดับหนึ่งคือ โอกาสให้สลิปบ้างได้นิดหน่อย แต่ค่ายกล้อรอบเครื่องจะตัดทันที พอเราปรับมาเป็นโหมด touring นะครับ เห็นไหม engine จะอยู่ในรอบ middle คือแรงม้าจะตอนลงมาอยู่ในโหมด touring DTC จะอยู่ระดับ 3 เอาว่า sensitive ค่อนข้างจะ sensitive ละ ปรับเป็นโหมดต่อไปคือโหมด urban ตัวโหมด urban นี่คือเป็นนันวิ่งเอาไว้วิ่งในเมืองนะครับ ลดแรงบิด เห็นไหม engine จะอยู่ระดับ low เลย แล้วโหมด urban ไอตัว Ducati traction control จะอยู่ระดับ 5 ซึ่งสลิปนิดนึง รอบเครื่องตัดทันที แล้วมันจะมีปุ่มเรื่องโหมดฟังก์ชันนะครับ ถ้าเรากดปุ่มนี้ค้าง มันจะเข้าเป็นโหมดฟังก์ชันนี้นะครับ ซึ่งเนี่ยมันจะมีในพวก riding mode อันนี้คือปรับเข้าไปตั้งได้อีกนะว่าสปอร์ตเราอยากให้แรงม้าอยู่ระดับไหน DTC อยู่ระดับไหน อันนี้เป็นค่าที่ว่าเราสามารถ custom ด้วยตัวเองได้นะครับ อันนี้ผมขอภาพเมนู อันนี้มันสามารถเลือกได้เมนูจะเปลี่ยนไป นี่ผมเลือกเป็นเมนูแบบที่ 2 นะครับ เห็นไหมจะไม่เหมือนเมื่อกี้จะโชว์แบบแปลกๆหน่อยแต่ผมไม่ค่อยชอบนะเดี๋ยวขอปรับเป็นเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ เมื่อกี้เมนูอันนี้กลับเป็นเมนูหนึ่งใหม่ละตอนนี้คือเรื่อง backlight นะครับ อันนี้เหมือนรถยนต์เลย ขณะที่เราออกกลางแจ้งหน้าจอจะเป็นสีขาว มันสามารถเปิดปิดได้ แต่ถ้าเราวิ่งในที่มืดหรือวิ่งกลางคืน หน้าจอจะเปลี่ยนเป็นสีดำเพื่อไม่ให้แยงตานะครับ RPM ดูวัดรอบนะครับว่าวัดรอบอยู่ที่เท่าไหร่ PIN code ที่มีเสน่ห์คือตรงนี้คืออะไร เราไม่ต้องใช้กุญแจสตาร์ทก็ได้ กุญแจเนี่ยมันเป็น keyless go แต่กรณีบางทีเราลืมกุญแจ สามารถป้อน PIN code ไปนะครับ แล้วก็สตาร์ทรถไปได้เลย ตัวเนี้ยหลายท่านมือสองซื้อมามักจะไม่ได้ใช้เพราะว่าเจ้าของเก่ามักจะไม่บอก PIN code มาให้แต่รถทุกคันถ้าร้านเราผม reset PIN code ให้ใหม่เลยนะครับแล้วคุณไปตั้งใหม่ได้เลย อันนี้เรื่องของโหมดวิ่งในสนามนะครับไม่ได้ใช้แล้วก็อันนี้แบตเตอรี่นะครับณขณะที่รถสตาร์ทอยู่ 14.3 ชาร์จระบบไฟปกตินี่คือเรื่องนาฬิกานะครับ setting สามารถตั้งได้ unit control สามารถปรับเป็น speed เป็นกิโล per hour หรือไมล์ per hour ก็ได้ Temperature ก็เหมือนกันซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นเอาไว้ปรับเซลเซียสหรือว่าเป็นฟาเรนไฮต์นะครับ Consumption นี่คือการบอกอัตราการกินน้ำมันว่าจะชอบแบบไหนกี่กิโลลิตร ABS เปิดปิดได้ ถ้าเราไม่อยากอารมณ์แบบสาย racing อยากปิดนะครับก็สามารถเปิดปิดได้เช่นกัน รถค่อนข้างขับ control ง่ายนะครับเดี๋ยวผมขับให้ดูสั้นๆตรงนี้แล้วกันแต่ขออนุญาตไม่ใส่หมวกกันน็อกนะข้อแนะนำนะครับการขี่มอเตอร์ไซค์ทุกครั้งควรจะใส่หมวกกันน็อกนะครับพอดีอันนี้เป็นการถ่ายทำในที่ปิดนะไม่มีรถผ่านผมเลยขออนุญาตไม่ใส่นะครับ แต่ในคลิปหน้าๆอาจจะใส่แต่พอดีเดี๋ยวขอไปซื้อหมวกครึ่งใบก่อนพอดีหมวกเต็มใบถ้าใส่ไมค์มันจะพูดลำบากนะครับ เข้าเกียร์ปุ๊บ ตัวรถค่อนข้างเบานะครับ มีระบบเบรก ABS เนี่ยเบรก ABS ทำงานล้อหลังจะไม่ปัดนะครับ ขับง่ายขับสบายจริงๆ สำหรับท่านใดนะครับ ที่หาบิ๊กไบค์มือสองสภาพดีลองมาดูที่ร้านดีเจริญยนต์ได้นะครับร้านดีเจริญยนต์เราตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกวงแหวนตะวันตกนะครับสามารถดูราคารายละเอียดของรถแต่ละคันได้ที่หน้าเว็บไซต์ www.dbigbike.com หากจำเว็บไซต์ไม่ได้เข้า Google นะครับค้นหาคำว่า Big Bike เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้ท่านจะเจอเว็บไซต์ร้านดีเจริญยนต์อยู่ที่หน้าแรกของ Google นะครับ ก็ไงวันนี้ผมขออนุญาตเท่านี้ก่อนวันหน้ามีเรื่องราวอะไรดีๆผมมาอัปเดตเรื่อยๆเหมือนเคยนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ